เรื่องที่ 9 ของวันนี้นะฮะกับเรื่อง Fragile นะครับผลงานโดยน้องเจเน่พรหมสุทธิครับมาเลย โอ้ยแฟนคลับเยอะอีกแล้วแฟนคลับเยอะอีกแล้ว เลยครับวันนี้2รางวัลแล้วนะฮะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะชื่อเจเน่นะคะชื่อเล่นก็เจนค่ะ ก็จบมาจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ผลงาน Fragile เรื่องนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากการที่เจนไปดู YouTube ค่ะแล้วก็ไปเจอกับ การประกวดความงามเด็ก ที่ทำให้แปลกใจมากว่าเด็กที่เข้าไปประกวดเนี่ย อายุน้อยมากเลยค่ะ 4-6 ขวบก็เป็นนักล่ารางวัลกันแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่พบก็คือเด็กเหล่านี้เนี่ยถูกสร้างสรรค์และปรุงแต่งจนเกินเด็กไปเยอะมาก ทำให้กลายเป็นเหมือนผู้ใหญ่ในร่างเด็กไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าทำผมใส่วิก ใส่ชุดท่าทางการเดินการพูดหรือแม้กระทั่งการแสดงโชว์เพื่อที่จะเรียกคะแนนจากกรรมการก็ดู เกินเด็กไปมากค่ะ ทีนี้เนี่ยเจนก็มองย้อนกลับไปที่คุณแม่หรือคุณพ่อของเขาที่ ดูภูมิใจแล้วก็อีกหลายๆคนที่ดูภูมิใจที่เขาเป็นอย่างนั้น โดยที่คิดว่า บางทีเด็กเขาอาจจะไม่ได้มีความสุขก็ได้อะค่ะ ดูจากการที่เมื่อเขาโตขึ้นเขาให้สัมภาษณ์แล้วเขา ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองไม่รู้ว่าอนาคตตัวเองยังไงตัวเองชอบสิ่งที่เป็นอยู่นี้ไหม ก็เลยเกิดเป็นเรื่อง Fragile นี้ขึ้นมาค่ะ เป็นอยากให้น้องหนูที่อยู่ใน Fragile เนี่ยเป็นตัวแทนของเด็กทุกคนที่กำลังเดินตามความฝันของผู้ปกครองโดยที่ไม่ใช่ของตัวเอง ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความรู้สึกยังไงต่อสิ่งที่เขากำลังเป็นอยู่การที่เขาไปเป็นจุดสนใจ ของสังคม ตั้งแต่ยังเล็กๆโดยที่ผู้ปกครองอาจจะคิดว่าชื่อเสียงเงินทองอาจจะเป็นใบเบิกทางให้เขาในอนาคตแต่ว่า เขาอาจจะยังไม่พร้อมหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะมีชื่อเสียง ก็ <laughs> แบบว่า <laughs> ลืม
ตื่นเต้นกับคลิปนะฮะ
ค่ะ ก็จะอยากจะสื่อว่า เด็กเนี่ยเมื่อมันถึงจุด limit จุดหนึ่งที่เขาไม่อยากทำในสิ่งที่พ่อแม่เลือกให้แล้ว เขาจะมีปฏิกิริยายังไงพ่อแม่จะมีส่วนช่วยได้ไหมแล้วก็จะแก้ปัญหากันได้ยังไงก็เป็นไอเดียของเรื่องนี้อะค่ะ
ครับอยากขอบคุณใช่ไหมครับ
ก็ ค่ะก็ ขอบคุณอาจารย์ค่ะวันนี้มาดูด้วยอาจารย์ที่เป็น advisor นะคะ ไม่อยู่แล้วอาจารย์มิลลี่อาจารย์มิลลี่ไม่อยู่แล้ว
อยู่อาจารย์อยู่
อาจารย์แอรอนอยู่
อยู่นี่อยู่นี่
<laughs> ค่ะก็ขอบคุณมากๆที่ช่วยกันมาตลอด6เดือนค่ะขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ช่วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งเพลงดูช็อตให้กำลังใจในวันที่แบบอยากเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ขอบคุณครอบครัวที่เข้าใจแล้วก็ให้เลือกทางเดินสายนี้โดยที่ไม่เคยขัดหรือว่าไม่เคยค้านใดๆค่ะเชิญชมค่ะ
ครับ กับ Fragile นะครับ เจนตรงกลางเลยครับ นี่นะฮะเป็นหนังที่ได้รางวัลด้วยนะครับ กับรางวัล ของโครงการมูลนิธิของรางวัลสยามมูลนิธิสยามกัมมาจลด้วยนะครับ เอาละผมว่าคนที่ใกล้เคียงวงการนี้สุดน่าจะเป็นพี่สนแล้วครับ ฟังพี่สนก่อนเลยครับ
คิด แล้วเวลามันออกมาเป็นเรื่องทั้งแหละทุกช็อตที่มันถูกสร้างเรื่องราวมา มันถูกการคิดมาแล้ว ว่าจะเจออะไร1 2 3 4และจะได้ผลลัพธ์ยังไง แล้ว เวลาดูไปเรื่อยๆพี่จะแบบลุ้นว่าตอนจบเนี่ยมันจะจบยังไงเพราะว่าเมื่อเด็กเขาเรียกอะไรปฏิเสธแล้วอะตัวละครตัวร้ายของเรื่องคือแม่ที่มันถูกสร้างมามันจะเลือกปฏิบัติกับลูกยังไงแล้วสุดท้ายที่เจนเลือกให้แม่เปิดเผยความจริงว่าแม่ก็คือคนหนึ่งที่เคยถูกทำร้ายเหมือนกันแล้วก็เลือกที่จะเข้ามาปกป้องลูกรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นทางเลือกการจบที่ดีมากนะครับพี่มองว่ามันเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องผู้ใหญ่ที่จะต้องยอมรับความจริงยอมรับผิดแล้วก็ปกป้องลูกแล้วอีกอันหนึ่งที่ขอชมคือเจนมองว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่เด็กอ่ะพี่รู้สึกว่าเด็กคนนี้เขามีสิทธิของเขาพี่ชอบที่เวลาเด็กถูกกระทำมาถึงจุดหนึ่งเด็กเป็นฝ่ายปฏิเสธแม่ เป็นฝ่ายหยุดทุกอย่างหยุดไม่เอาแล้วซึ่งรู้สึกว่ามันทำให้เด็กที่ดูจะรู้สึก เข้มแข็งขึ้นมีสิทธิ์เรียกร้องสิทธิของเขาได้นะครับแล้วก็อันที่ชมมากคือการใช้เทคนิคของเจนมันเป็นฟอร์มที่พูดถึงเรื่องสีที่มาเปื้อนแล้วก็มัน support กับเนื้อเรื่องที่เราเปรียบเทียบว่าเด็กคือผ้าขาวที่ถูกกระทำต่างๆขอบคุณครับ
นะครับ พี่หลัก
คือตอนที่ดูเรื่องนี้ครั้งแรกครับจะรู้สึก deep กับมันมาก อาจจะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเด็กของครอบครัวครับเลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างอิน แล้วเมื่อกี้พอได้ดูในสเกลที่มันใหญ่ขึ้น ก็ยิ่งรู้สึกกับมันมากขึ้นนะครับ คือสำหรับผมว่า Fragile มันน่าสนใจตรงที่ มันอาจจะสื่อสารกับคนเฉพาะกลุ่มแต่สิ่งที่มันสื่อสารมันรุนแรงมากครับ ผมว่ามัน Fragile อาจจะมี symbolic ที่ เหมือนจะชัดเจนแล้วก็ไม่ชัดเจนอยู่ด้วยกันนะครับ สิ่งที่ชัดเจนคือมันวิพากษ์ ปัจจุบันของความคาดหวังพ่อแม่ต่อลูกอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่ไม่ชัดเจนคือ มันยังเต็มไปด้วยที่ว่างครับ symbolic บางอย่างมันมีที่ว่างให้เราเอาประสบการณ์เราเสียบเข้าไป เราแบบเราไม่รู้ที่มาที่ไปเราไม่รู้เหตุผลเนี้ยซึ่งมันกลายเป็นข้อดีอะครับกลายเป็นการที่ เราก็จะรู้สึกถ้าเราเป็นเด็กคนนี้ล่ะเนี่ยเรามันคือประสบการณ์ที่ลิงก์กับเรื่องนี้ของเรานะ มันก็เลยทำให้รู้สึกกับมันค่อนข้างมากครับแล้ว เราคิดว่า วิธีการเล่าแต่ผมว่าส่วนที่มันเสริมได้มากๆคือชื่นชมดนตรีครับรู้สึกว่า มัน เหมือนมันค่อยๆขับอารมณ์เราไปตามสิ่งที่น้องก็อยากเล่าได้ดีครับ
นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่รัฐนะครับพี่สนนะครับแล้วก็น้องเจนด้วยนะครับนะฮะ